การเรียนรู้คราบกุ ของพระสมเด็จบางขุนพรหมกุใหม่สภาพเดิมๆนะครับวันนี้ก็จะ ให้ทุกคนได้เห็นภาพ ของพระที่ติดกันในกุนะครับเอามาถ่ายทอดความรู้ให้ทุกคนได้ เห็นเป็นตัวอย่างนะครับการเรียนรู้พระแท้นะครับพระกุ คำว่าพระกุมันก็ต้องมีคราบกุถูกไหมฮะมันจะมีคราบกุคราบดินคราบตัวแคลเซียมต่างๆที่เขาปรากฏอยู่ที่เขาเรียกว่าพวกคราบแคมไซต์พวกนี้นะครับอันนี้เป็นคราบแคมไซต์ที่เขาเกาะอยู่เป็นก้อนขาวๆเห็นไหมอันนี้คือคราบดินที่เขาเกิดคราบอยู่ในกุนะครับมันจะมีคราบที่เป็นสีดำที่เขาแปรสภาพเป็นสีดำพวกนี้เกิดจากการที่เขาซึมซับ ดูดซับน้ำมันตังอิ้วที่อยู่ บริเวณผิวของพระนะครับเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของเขาอยู่ ทำให้เราเห็นพระนี้ยังไม่ได้ผ่านการล้างหรือทำความสะอาดนะครับก็เก็บรักษา มายาวนานกว่า65ปีหรือ66ปีนะครับนับจากที่เขาออกจากกุมานะครับก็เอามาเผยให้ทุกคนได้เห็นเป็น ครั้งแรกนะครับซึ่งเป็นที่เดียวที่ เราได้นำมาเผยแพร่นะครับไม่มีใครนำพระที่มีสภาพแบบนี้เนี่ย มาสอนมาบอกให้ทุกคนดูเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ได้พระไปเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะล้างนะครับทำความสะอาดแล้วก็ นำไป เพื่อขายหรือว่านำไปแลกเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ แบบทรงตื้นนะครับหรือว่าเป็นพิมพ์ใหญ่มาตรฐานของพระ กู่บางขุนพรหมนะครับซึ่งพระก็จะมีขนาดเล็กกว่า พระสมเด็จ วัดระฆังนะครับอันนี้จะเป็นบริเวณหน้าอกของพระนะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เป็นวงแขนนะครับลักษณะคล้ายกับพิมพ์เส้นด้ายนะครับไกลๆแต่ฐานด้านล่างเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นแท่งทึบตรงนี้ก็จะเป็นพวกคราบของตัวแคลเซียมนะครับที่เขาก่อเป็นผลึกที่เขาเรียกพวกคราบฟองเต้าหู้คราบฟองเต้าหู้อะไรพวกนี้นะครับลักษณะพวกนี้มันจะไม่มีฟองนะครับบางจุดมันก็จะมีนะครับอันนี้จะเป็นคราบเป็นแผ่นเราก็จะเรียกเป็นพวกแผ่นฟองเต้าหู้แล้วมันจะมีการเกิดงอกของคราบผลึกสีดำๆพวกนี้นะครับมันก็จะมี คราบพวกนี้ เกาะติดอยู่ที่ผิว นะครับเราสังเกตได้ทั่วนะครับอันนี้เป็นพระติดกันให้ทุกคนดูเนื้อหาของเขาแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่า เรา เห็นธรรมชาติความเก่า แบบไหนบ้างนะครับรายละเอียดพวกนี้นะครับมันก็จะสอนบอกอยู่ที่บริเวณผิวพระทั้งหมดนะครับพระอันนี้เราไม่ได้ ปรับแต่งหรือทำให้มันคราบมัน เปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับเป็นผิวเดิมๆ นะครับเป็นพระติดกันที่เขามีการงอกปรากฏให้เราเห็นอยู่แล้วนะครับตรงจุดบริเวณนี้ก็จะเป็นพวกตะกันปูนทั้งหมดเลยนะครับซึ่ง เราทุกท่านเนี่ยผมบอกเลยว่าน้อยคนนะฮะที่จะเคยเห็น คราบกุที่มีลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราขยายผิวให้ทุกคนดูคราบนะครับคราบเขาจะมีลักษณะคล้ายเป็นเหมือนกับดอกพวกดอกเกลือนะครับหรือเป็นผลึกของพวกน้ำตาลนะครับที่มีลักษณะเกาะกันเป็น ก้อนเล็กๆนะครับกลมๆลักษณะเหมือนผิวของฟองน้ำนะครับซึ่งคราบพวกนี้คือคราบของตัวแคลเซียมนะครับเราไม่ได้ล้างถ้าล้างคราบพวกนี้เขาจะหลุดออกไปทั้งหมดนะครับมันก็จะเผยให้เห็นผิวที่เป็นเนื้อของพระหรือเป็นคราบที่ติดกับเนื้อพระนะครับอันนี้คือคราบที่เรา นำมาสอนนำมาเรียนรู้นะครับแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยลอง วิเคราะห์ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะไม่มีใครเห็นได้ แบบนี้แน่นอน เราก็นำมาเปิดเผยแล้วก็เอามาให้ดูนะครับเพราะพระพวกนี้นะครับมันก็จะจบผ่านกระบวนการการล้างของเขาคราบพวกนี้ก็จะหมดไปก็นำมาบันทึกเป็นวิดีโอนะครับให้ทุกคนได้เห็นว่าพระที่ขึ้นจากกุเมื่อปี 2500 เนี่ยเขามีลักษณะเป็น ผิวแบบไหนนะครับก็จดจำไว้ รอยแตกกระเทาะของพระนะครับเราก็สามารถที่จะซูมเข้าไปดูได้นะครับว่าเขามีการแตกแล้วเนื้อที่เขาแตกเนี่ยเขามีลักษณะ เป็นเนื้อหาแบบไหนนะครับเราก็เข้าไป ศึกษาเรียนรู้ได้ผ่านกล้องเรามีกล้องจุลทรรศน์เนี่ยเราสามารถที่จะตรวจจับแล้วก็นำมาวิเคราะห์ได้ทั้งหมดนะครับเห็นไหมเราก็จะเห็นเนื้อที่เขาเป็นหินไปแล้ว เนื้อเขาจะมีลักษณะไม่มีเม็ดปูนปรากฏอยู่แล้วพวกนี้ก็จะมีพวกคราบของตัวแคลเซียมปรากฏให้เราเห็นทั้งหมดเลยเห็นไหมครับเดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งของพระนะครับ ซึ่งด้านของพระที่อีกด้านหนึ่งเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีลักษณะคราบแบบไหน นะครับ พลิกมาอีกด้านหนึ่งองค์นี้จะเป็นพิมพ์อกคุดหูยาวนะครับหรือเรียกว่าพิมพ์อกคุดหูกระต่ายนะครับจุดที่ทุกคนเนี่ยอยากจะให้ทุกคนฝึก ในการพิจารณาก็คือพวก เนื้อของเขานะครับเนื้อของเขาที่เขาแปรสภาพเป็นหินไปแล้ว นะครับพยายามดูตรงจุดที่เขาแตกกระเทาะ เห็นไหม จุดตรงนี้ที่เขาผิวเขากระเทาะไปนะครับคือเกิดจากการชนกัน นะครับของพระเนี่ยมันก็จะมีการบิ่นเนื้อของเขาเป็นหินไปแล้วเห็นไหมแล้วก็ดูคราบพวกนี้เขาจะมีลักษณะแห้งเนื้อเขาจะถ้าเป็นของปลอมเนี่ยเนื้อเขาจะเป็นเม็ดปูนปรากฏก็คือพระพวกนี้ถ้าทำปลอมเนี่ยเขาจะต้องทำจากพวกปูนปลาสเตอร์ที่มีวัสดุราคาถูกนะครับ และอายุของเขาไม่ได้นะครับก็คือว่าตรงบริเวณนี้ก็จะบอกอายุของพระได้เพราะว่าผิวของเขาเนี่ยเราไปจับเวลาเราจับพระเราจับตรงมุมนะครับมุมเพื่อไม่ให้ มือเราไปสัมผัสตรงบริเวณด้านหน้าพระตรงนี้เนี่ยผิวที่เราสัมผัสไปบ่อยเนื้อเขาก็จะออกเหลืองนะครับถ้าล้างมันก็จะเหมือนกับพระกุบ่อน้ำมนต์ที่ เราล้างเปิดคราบเขาออกแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขอบข้างที่เราดูนะครับเราก็จะเห็นพวกคราบต่างๆที่เป็นลักษณะผิว คราบแบบนี้นะครับมันก็จะมีรายละเอียดที่เขา ก่อตัวขึ้นปรากฏอยู่บนผิวของพระทั้งหมดก็ศึกษาแล้วก็ ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่าสิ่งที่คุณเห็นเนี่ยมันมีความจริงหรือว่าน่าเชื่อถือได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับบางคนก็ไม่เชื่อเราก็ไม่ได้บังคับว่าคุณจะต้องเชื่อเพราะว่าการเรียนรู้พวกนี้นะครับตอนผมศึกษาใหม่ๆเนี่ยก็ไม่ได้เชื่อนะครับเพราะว่าเราก็คิดว่าพระพวกนี้มันไม่น่าจะมีลักษณะแบบนี้ให้เราเห็นอยู่แล้วถูกไหมฮะพอเราไปศึกษาไปเรื่อยๆเนี่ยเราเอาของปลอมมาเปรียบเทียบแล้วเนี่ยมันแตกต่างนะครับเราถึงปักใจเชื่อเหมือนกันทุกท่านก็ต้อง ตั้งข้อสมมติฐานสังเกตเบื้องต้นแบบเดียวกับผมนะครับ ที่ผมคิดวิเคราะห์เนี่ยพอเราเรียนรู้หรือว่าได้อยู่กับเขานานๆเนี่ยเราก็จะแยกออกว่าแบบไหนคือของแท้แบบไหนคือของปลอมทีนี้เรามาดูตรงรอยที่เขาติดนะครับมันก็จะเห็นตัวคราบ เดี๋ยวก็ขยายปรับภาพให้มันชัดหน่อย นะครับมันก็จะเห็นการงอกของเขาเนี่ยปรากฏให้เราเห็นเห็นไหมครับพวกคราบพวกนี้เขาจะก่อตัวขึ้นมามันมีหลายแบบนะครับคราบผุเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันทุกองค์ นะครับแล้วแต่ว่าตรงบริเวณนั้นเนี่ยเขามีอะไรปรากฏให้เราเห็น นะครับตรงนี้เป็นขอบด้านข้าง ก็พยายามดูซูมให้ทุกคนดูได้เห็นตรงบริเวณ เนื้อที่เขาประสานกันเห็นไหมฮะคือพระเขาติดกันก็จะมีการเชื่อมประสานกัน ในลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็คือโพรง ที่ เราเห็นเขาติดกันแบบแนบไม่สนิท เราเห็นการงอกเห็นไหมฮะ เขาจะต่องอกเอามาเชื่อมกันเห็นตัว ก้อน ตัวแคลเซียมที่เขาจะยื่น ทำต่อขาออกไปขึ้นจะไปเชื่อมต่ออีกชิ้นหนึ่งของพระเห็นไหมฮะเนี่ยตรงเนี้ยพอดีผมมือจับพระอันนี้อยู่ก็ไม่ได้ว่างชี้ตรงส่วนบริเวณนี้เขาก็จะเริ่มสร้างเป็นผลึกของตัวแคลเซียมขึ้นมาสีขาวๆเห็นไหม แล้วก็คราบสีน้ำตาลเนี่ยเป็นคราบของน้ำมันตังอิ้วแล้วก็ผิวที่เขาแตกกระเทาะเนี่ยก็จะเห็นเนื้อที่เขาเป็นหินไปแล้ว นะครับ อันนี้ก็คือจุดที่เรา ลองเรียนรู้ดูนะครับ ก็พยายามเรียนรู้ประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรยากสำหรับ คนที่เป็นเข้ามาศึกษาใหม่เนี่ยก็ต้องใช้ทักษะนิดนึงนะครับเพราะว่าการที่เราจะศึกษาใหม่เนี่ยมันต้องลงทุนทั้งหนึ่ง ในการเช่าซื้อพระแล้วก็ลงทุนในความรู้คือซื้อตำรามาอ่านนะครับมัน ต้องมีการแลกเปลี่ยน นะครับ เราฝ่ายจะรู้หรือว่าฝ่ายจะเข้าใจเนี่ย มันใช้เวลา เดี๋ยวผมให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ เจดีย์ นะครับเป็นพิมพ์เจดีย์ทรงต้อเล็กเกศยาวนะครับซึ่งก็จะมีคราบเหมือนกัน เห็นไหม ก็ดูภาพที่ผมลงกองถ่ายรูปไตเติ้ลไว้เนี่ยมีทั้งหมด 23 คู่ด้วยกันนะครับเขาก็จะมีลักษณะเป็นคราบพวกนี้อันนี้เป็นผ้าที่อยู่ด้านล่างเพราะว่าเขาจะมีคราบของตัวปูนขาวเนี่ย จับผิวติดขึ้นมาด้วยอันนี้คือคราบของน้ำมันตังอิ้วนะครับที่เขาเกิดจากการ ขึ้นคราบเห็นไหมอันนี้คราบของน้ำมันตังอิ้วที่เขา ก่อตัวขึ้นเป็นแผ่น คลุมผิวไว้ตรงบริเวณนี้เขาก็จะมีการสร้าง คราบให้เราเห็นเช่นเดียวกัน เนี่ยตรงบริเวณเนี้ยนะครับเขาจะเป็นก้อนเล็กๆเห็นไหมฮะเป็นเกล็ดๆแห้งๆเนี่ยพระพวกนี้มันก็จะเกิดคราบ ในความชื้นในน้ำนะครับแล้วก็ ในความร้อนของในกุที่มันมีความร้อนอยู่มากนะครับเขาก็จะจับตัวกัน เป็นคราบพวกนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นกุที่เป็นคราบกุอันนี้ก็จะเป็นก้อนของตัวปูนขาวนะครับ ที่เขาอยู่ในกุนะครับเดี๋ยวดูด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นคราบที่ ทุกคนได้ดู อันนี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นคราบอีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นคราบของตัวหินปูนนะครับหินปูนทั้งนั้นเลยที่เขาก่อตัวขึ้นเราก็จะเห็นคราบของตัวน้ำมันตังอิ้วเนี่ยเขาปรากฏอยู่เนื้อพระก็สังเกตดูนะครับเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีรายละเอียดของเขาเนี่ย ปรากฏให้เราเห็น ในลักษณะแบบไหนนะครับเห็นไหมเนื้อข้างในเขาจะมีคราบคลุมแล้วก็จะมีสีข้างในเนี่ยมันเป็นสีของน้ำมันตังอิ้วนะครับและเนี่ยคือสีของน้ำมันตังอิ้วที่เขาดันตัวขึ้นมานะครับแล้วอันนี้เป็น คราบที่เป็นแผ่นนะครับเห็นไหมอันนี้เขาหลุดกระเทาะออกเขามีความแข็งคราบพวกนี้เขาจะมีการแตกหักหรือเปราะหักง่ายนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมคราบเขาจะมีใต้คราบเนี่ยเขาจะมีพวกคราบสีน้ำตาลเนี่ยปรากฏอยู่อีกชั้นหนึ่งนะครับถ้าเราล้างหรือว่าอะไรพวกนี้เราก็จะ คราบพวกนี้ก็จะหลุดออกไปบางส่วนนะครับอย่างพวกคราบดินเนี่ยพวกนี้คราบพวกนี้น้ำท่วมทั้งนั้นนะครับ เพราะว่า เราสังเกตได้จากตะกอนดินอันนี้คือตะกอนดิน นะครับที่เขาเกิดจากน้ำท่วมก็คือน้ำท่วมเนี่ยมันมีการไหลของพวกตะกอนดินอยู่แล้วนะครับเวลาพอตะกอนดินเนี่ยมันอยู่ในสภาพนิ่งมันมีการตกตะกอนมันก็จะมาจับอยู่ที่บริเวณผิวพระนะครับผิวพระแล้วก็จะมีการสร้างคราบพวกนี้ขึ้นมา ทับซ้อนกันอยู่ นะครับอันนี้ก็เป็นจุดในการพิจารณาไอ้ส่วนคราบที่สีดำๆเนี่ยมันก็เกิดจากการที่หนึ่งเขาอาจจะมีการตกกุ นะครับมีอะไรเนี่ยเขาก็จะหย่อนหรือว่าตกลงไปนะครับมันจะมีเศษพวกซากพืชต่างๆที่เขาเน่าเปื่อยผุพังลงไปเขาก็จะย่อยสลายไปถูกไหมฮะ อันนี้ก็จะมีอีกคราบหนึ่งอันนี้จะเป็นเหมือนกับเส้นกรอบของตัวพระเห็นไหมอันนี้คือเป็นอันนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นพิมพ์ปกโพ นะครับ พิมพ์ปกโพอันนี้ก็จะคาบขึ้นมาชัดเจนเห็นไหมเห็นรอยแตกเห็นรอย ที่เขา ก่อตัวเป็นผลึกเห็นไหมเป็นก้อนที่เขาแห้ง อันนี้คือน้ำมันตังอิ้วทั้งนั้นเห็นไหมครับอันนี้คือก้อนดินขาวปูนขาวที่เขาโรยอยู่ใต้กุนะครับมันก็จะมีลักษณะแบบนี้ปรากฏให้เราเห็น นะครับอันนี้ก็ลองวิเคราะห์เรียนรู้ดูนะครับ หวังว่าความรู้นี้ก็ อาจจะเปิดหูเปิดตาท่านได้นะครับก็ลองศึกษาวิเคราะห์ตามนะครับก็มีแบบนี้ก็เอามาศึกษาเรียนรู้เปรียบเทียบกันได้แต่ส่วนใหญ่ไม่มีใครเก็บพระสภาพผิวเดิมๆแบบนี้ไว้หรอกครับ ส่วนใหญ่ก็จะล้าง นะครับทำความสะอาดเอาคราบพวกนี้ออกหมด เห็นไหมเนี่ยคราบพวกนี้มันเกิดจากพวก แคลเซียม หรือว่าคราบของหินปูนทั้งนั้น อันนี้เป็นคราบที่เขาทับซ้อนกันหลายๆคราบ นะครับมีทั้งสีที่เขาแตกต่างกันไปอีกถ้าเป็นสีหลักๆก็จะเป็นพวกสีของน้ำมันตังอิ้วนะครับแล้วก็สีของอันนี้เป็นสีของตะกันของปูนนะครับ แล้วก็จะมีพวกเกล็ด รายละเอียดของคราบต่างๆส่วนใหญ่ก็จะคราบก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับมันจะมีคราบเม็ดไข่ปลาคราบผิวกระเบนอีกให้ศึกษานะครับก็รอชมในคลิปวิดีโอหน้านะครับก็ วันนี้ก็ศึกษากันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะครับสวัสดีครับ